มาลุ้นกันนะครับว่ากองทัพบกนี่จะตามตีเสมอได้ไหมในเซตที่สองนะครับเพื่อไปลุ้นต่อในเซตที่สามนะครับ
สองสี่ ดี
เซตที่สอง
ลำดับต่อไปที่สนามที่สี่ เป็นการแข่งขันในประเภททีมเดี่ยวหญิงระหว่างทีมตะกร้อนครปฐม
แข่งขัน ในเซตที่สองนะครับเป็นเกมเสิร์ฟของการท่าเรือได้ส่งลูกก่อนนะครับ
ฮอน ด้าแข่งขันกับทีม
โดย โดโดบ้านมะขามขอนแก่นนะครับ
กีฬาลำปางขอเสียงปรบมือต้อนรับกรรมการผู้ตัดสินผู้จัดการทีมผู้สอนและนักกีฬาลงสนามแข่งขันครับ
แต้มนะครับศูนย์ต่อศูนย์นะครับ โดโดจี้มาหาโบนะครับเปิดทางด้านเอ็มไหลห่างนิดนึง อืมแต่ก็ยังเตะดีนะครับทางด้านของโบสุวิชานะครับ ฝั่งทางกองทัพบกได้แต้มนะครับ ขึ้นนำเป็นหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
หนึ่ง ศูนย์
แต้มนะครับ หนึ่งต่อศูนย์นะครับ ของหยอดไม่ข้ามนะครับทางด้านการท่าเรือตามตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแต้มนะครับ
ที่สนามที่สี่ รายชื่อนักกีฬาทีม ตะกร้อ
หนึ่ง
นครปฐมฮอนด้าประกอบด้วยหมายเลขสาม
แต้มหนึ่งเท่านะครับเกมเสิร์ฟของน้องตังนะครับ
อาฝันคงเดิม หมายเลขเจ็ด
ลูกหนีออกหลังนะครับเป็นแต้มของ
เทพอลิสยา อิ่มนอก
กองทัพบกขึ้นนำเป็นสองต่อหนึ่งนะครับ
หมายเลขเก้าพัชระ ละดาผู้มี ผู้จัดการทีมอาจารย์วีระเดชสมจิตาผู้ฝึกสอนอาจารย์สุวัฒน์คลี่ขจาย
สองหนึ่ง
แต้มสองต่อหนึ่งนะครับ
ผู้ช่วยผู้สอนอาจารย์จรพรประมน
เกมเสิร์ฟของเอ็มทบ จี้ไปหาน้องตังเปิดโดโด
รายชื่อนักกีฬาทีมกีฬาจัง
ป้อนยกชูให้สวยไว้นะครับ
หวัดลำปางประกอบด้วยหมายเลขสิบ
ชูสูงนี่เตะดีนะครับทางด้านของน้องตังกระโดดเตะท่วมเลยนะครับ
เด็กหญิงนิพัตรา เรือนเธอหมายเลขยี่สิบแปดเด็กหญิงนิชาพัฒน์ทองคำฟูหมายเลขยี่สิบเจ็ดเด็กหญิงทิตาภาผ่องใส
การท่าเรือตามตีเสมอเรียบร้อยเป็นสองเท่านะครับ
นักกีฬาสำรองหมายเลขสิบเก้านางสาวพัชริยาดาดาผู้จัดการทีมอาจารย์สมบูรณ์คำยาดีผู้ฝึกสอนอาจารย์ขวัญจีลาดวงสิริผู้ช่วยผู้สอนอาจารย์อนุดี
แต้มสองต่อสองนะครับเกมเสิร์ฟของโดโดขอนแก่น เสิร์ฟเสียนะครับเสิร์ฟออกนะครับ
นันทนัน
เป็นแต้มของกองทัพบกขึ้นนำสามต่อสองนะครับ
คณะกรรมการผู้ตัดสินประกอบด้วยผู้ตัดสินอาจารย์บุญธรรมพิจีพจนาถผู้ช่วยผู้ตัดสินเรือตรีสวัสดิ์แสนภักดี
เป็นทางกองทัพบกได้เสิร์ฟนะครับ
ผู้ตัดสินกำกับเส้น อาจารย์อำนาจเทพจอหอ
สามต่อสองนะครับโบสุวิชาได้เสิร์ฟ
และว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์ประเสริฐ
เสิร์ฟของไปนะครับน้องตังเปิดโดโดยกโรยเข้ามาเตะดีนะครับ
ทางฝ่ายทีมสัมผัสมือ
แต้ม
ตามตีเสมอเรียบร้อยเป็นสามเท่านะครับ เป็นฝั่งทางการท่าเรือได้เสิร์ฟนะครับ สามต่อสามนะครับ น้องตังนะครับเสิร์ฟมาช่องกลางนะครับ เอ็มป้อนไป ลูกนี้เตะไม่ได้นะครับลูกมันยัดตัวนะครับ
เหลือได้แต้ม
เป็นแต้มของฝั่งการท่าเรือ ขึ้นนำสี่ต่อสามนะครับ โอ้จังหวะนี้ยกไปใกล้เน็ตเกินไปนะครับ แต่ก็มีบล็อก จะเวอร์ไม่ได้นะครับ เป็นทางกองทัพบกได้เสิร์ฟนะครับ
สามสี่
แต้มสามต่อสี่นะครับ ลูกเสิร์ฟของน้องเอ็ม จี้ไปออกหลังนะครับ
เหลือได้แต้ม
เป็นฝั่งการท่าเรือขยับออกไปเป็นห้าต่อสามนะครับ เข้ามารับชมใหม่นะครับสำหรับ เอฟ ซี ทางเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ห้า สาม
เกมที่สองแล้วนะครับทางด้านการท่าเรือขึ้นนำห้าต่อสามโดโดตัดยอดมานะครับโบสุวิชาเปิดเอ็มป้อนไปสวยเตะหาย
เหลือได้แต้ม
ไล่มาเป็นสี่ต่อห้านะครับ
หกห้า สี่ ห้า
แต้มสี่ต่อห้านะครับ ลุ้นเพื่อตามตีเสมอโบสุวิชาจี้เข้าไปโดโดรับไหล หนีบล็อกนะครับจังหวะนี้แตะโยดได้แต้มนะครับ
เหลือได้แต้ม
ฝั่งทางการท่าเรือ ขึ้นนำเป็นหกต่อสี่นะครับ
สองต่อครับ หกสี่
แต้มหกต่อสี่นะครับการท่าเรือได้เสิร์ฟ ตั๋งนะครับจี้มาเอ็มยกขึ้นไปสวยนะครับ เตะหายเหมือนกันนะครับ
เหลือได้แต้ม
เป็นแต้มของฝั่งกองทัพบกไล่มาเป็นห้าต่อหกนะครับ
เจ็ดเท่า
เปลี่ยนเป็นฝั่งทางด้านของกองทัพบกได้เสิร์ฟนะครับ
นะครับ
เก้าแปด
ครับ
ตามหลังแค่แต้มเดียวนะครับ
พร้อม
ตามตีเสมอได้ไหมนะครับสำหรับกองทัพบก
ห้า
ห้าต่อหกนะครับ เกมเสิร์ฟของ เอ็ม ทบ เสิร์ฟคล้องๆไปนะครับ โดโด ยกโรยมา เตะ อุ้ยลูกนี้นะครับ ทางด้านของน้องเอ็มอุตสาเกี่ยวได้นะครับแต่ว่าทางด้านโบทบนี่ ยกต่ำเตะไม่ทันนะครับพลาดโอกาสตามตีเสมอนะครับ เป็นการท่าเรือขึ้นนำเป็นเจ็ดต่อห้านะครับ
ครับ เจ็ด ห้า
แต้มนะครับเจ็ดต่อห้านะครับการท่าเรือได้เสิร์ฟนะครับ โดโดจี้มาหาทางนั้นโบ เอ็มไหลสวยนะครับเตะโดนบล็อกออกเป็นแต้มของฝั่งทางทหารบกนะครับ
ผมบอกได้แต้ม
ขยับมาเป็นหกต่อเจ็ดแต้มเดียวทันนะครับ
ครับ หก เจ็ด
แต้มหกต่อเจ็ดนะครับ เกมเสิร์ฟของโบทบ อัดหลังเท้าไปช่องกลางนะครับโดโดบอกว่าสบายไหลเข้ามาหัวเน็ตเตะดีนะครับ ขึ้นนำเป็นแปดต่อหกแต้มนะครับ
ผมบอกได้แต้ม ครับ สามบกอารีนา
เป็นฝั่งทางด้านของการท่าเรือได้เสิร์ฟนะครับ
แปด หก
แปดต่อหกนะครับ ลูกเสิร์ฟของน้องตังนะครับ เสิร์ฟจี้มานะครับน้องเอ็ม รับเข้าไปสวยนะครับโดนบอกไหมเตะดีนะครับ เป็นแต้มของกองทัพบกไล่มาเป็นเจ็ดต่อแปดนะครับ
ผมบอกได้แต้ม ครับ
เป็นฝั่งกองทัพบกได้เสิร์ฟนะครับ เจ็ดต่อแปดนะครับ เกมเสิร์ฟของน้องเอ็มจีไปหาน้องโด รับยกเข้ามาน้องตังสวยนะครับเตะดีนะครับเป็นแต้มนะครับ
ผมบอกได้แต้ม
ขึ้นนำเป็นเก้าต่อเจ็ดนะครับ
เก้า เจ็ด
แต้มนะครับเก้าต่อเจ็ดนะครับการท่าเรือได้เสิร์ฟโดยน้องโดโดขอนแก่นเสิร์ฟมาลูกนี้ออก
จบได้แต้ม
เป็นแต้มของกองทัพบกไล่มานะครับ แปดต่อเก้านะครับ
แปด เก้า
แต้มแปดต่อเก้านะครับ โบนะครับอาจไปหาน้องตังเปิดทางด้านของโดโดยกเข้ามาเตะท่วมนะครับ
เหลือแต้ม
หนีออกไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิบต่อแปดแต้มนะครับ ถ้าสกอร์เป็นแบบนี้นะครับความห่างทิ้งระยะได้นี่การท่าเรือนี่มีโอกาสที่จะเข้าวินสูงเลยนะครับ ถ้านับแบบเม็ดต่อเม็ดนะครับ
สิบ แปด
แต้มสิบต่อแปดนะครับเกมเสิร์ฟของการท่าเรือ เกมเสิร์ฟน้องตังนะครับ เสิร์ฟมาง่ายนะครับจังหวะนี้ทางด้านน้องน้องเอ็มไหลสวยนะครับ เตะดีนะครับ ไล่มาเป็นเก้าต่อสิบนะครับ
จบได้แต้ม เก้า สิบ
แต้มเก้าต่อสิบนะครับกองทัพบกได้เสิร์ฟ เอ็มฝานโยดลูกนี้ยังอยู่นะครับโดโดยกมา เตะติดบล็อกต้องซ้ำสองครั้งนะครับโดโดลากไป เตะดีเป็นแต้มนะครับ
ทะเลได้แต้ม
หนีออกไปเป็นสิบเอ็ดต่อเก้านะครับ
ครับ ทะเลของแล้วครับ
อืมบล็อกได้แต่ฝั่งนู้นเขาก็ยังเร็วนะครับน้องโดโดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งทางการท่าเรือนะครับโดยน้องโดโดบ้านมะขามขอนแก่นนะครับ
สิบเอ็ด
ได้ส่งลูกนะครับ
เก้า
สิบเอ็ดต่อเก้านะครับ โดเสิร์ฟท็อปมาหาทางด้านของโบทางด้านเอ็มไหลเข้าไปบล็อกออกนะครับ
ขอเชิญประจำครับ
จบได้แต้ม
ไล่มาเป็นสิบต่อสิบเอ็ดนะครับ
ขอเชิญอาจารย์สุวัฒน์ที่พิมายที่ฝ่ายทะเบียนครับ ขอเชิญอาจารย์สุวัฒน์ที่พิมายที่ฝ่ายทะเบียนครับ
ปลายเกมตามตีเสมอได้ไหมนะครับกองทัพบกนะครับ
สิบสิบสี่
ที่สนามที่สาม
สิบ สิบเอ็ด
แต้มสิบต่อสิบเอ็ดนะครับกองทัพบกได้ส่งลูกนะครับ เสิร์ฟของไปนะครับ
เสียครับเสีย เหยียบเส้นครับ
โอเหยียบเส้นเสิร์ฟนะครับทางด้านของโบสุวิชานะครับเป็นแต้มของฝั่งการท่าเรือขึ้นนำนะครับ สิบสองต่อสิบแต้มนะครับ เสิร์ฟฟรีตายท้ายคอร์ด ห้ามเหยียบเส้นนะครับเข้าเส้นเหยียบเส้นนี่คือว่าเสียเลยนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของการท่าเรือนะครับ
สิบสอง
สิบสองต่อสิบนะครับ น้องตังนะครับเสิร์ฟมา เอ็มยกเข้าไปลูกนี้ทัดบล็อกออกเป็นแต้มของฝั่งทางกองทัพบกนะครับ
ขอโทษด้วยแต้ม
ขยับมาเป็นสิบเอ็ดสิบสองนะครับ
สิบเอ็ด สิบสอง
แต้มสิบเอ็ดสิบสองนะครับ เสิร์ฟไปลูกนี้ออกนะครับ
เสิร์ฟได้แต้ม
เป็นทางการท่าเรือขยับไปเป็น สิบสามสิบเอ็ดนะครับ
ครับลำดับต่อไปที่สนามที่สามในการแข่งขันในประเภททีมเดี่ยวหญิง
สิบสาม
ระหว่างทีมเทศบาล
สิบเอ็ด
แต้มนะครับสิบสามสิบเอ็ดนะครับ
นครนครปฐมฮอนด้าแข่งขันกับทีม
การท่าเรือได้เสิร์ฟนะครับ
จี เอ็น เอส ยู ซี บี ไอ ขอเสียงปรบมือต้อนรับกรรมการผู้ตัดสินผู้จัดการทีมผู้สอนและนักกีฬาลงสนามแข่งขันครับ
โดนะครับจี้มาหาโบเปิดทางด้านของเอ็มยกเข้าไป เตะทัดบล็อกออกนะครับเป็นแต้มของกองทัพบกไล่บีมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวได้แต้ม
สิบสองสิบสามนะครับ
ที่สนามที่สาม
พร้อมครับ
รายชื่อนักกีฬาทีมเทศบาลนครนครปฐมฮอนด้าประกอบด้วยหมายเลขสองสุธิดาบุญจันทร์
สิบสอง สิบสาม
หมายเลขสาม
แต้มนะครับสิบสองต่อสิบสาม
ฝนแก้วจันแดง
กองทัพบกได้เสิร์ฟนะครับโดยโบสุวิชา
หมายเลขหนึ่งแววดาวจันแดง ผู้จัดการทีม
หลังเท้านะครับอัดเข้าช่องกลางโบเป็นผลนะครับ
ดรอมรเศรษฐ์
ตามตีเสมอเรียบร้อยนะครับสำหรับทางด้านของทหารบกนะครับกองทัพบกนะครับ
ทะเบียนรุ่งเรืองผู้สอนอาจารย์สุวัฒน์พุ่มพิมาย ผู้ช่วยผู้สอนอาจารย์จรงค์ทองประมง
แต้มกลับมาเท่ากันแล้วนะครับสิบสามเท่าในช่วงปลายเกมโอกว่าจะตามตีเสมอได้นะครับ
รายชื่อนักกีฬาทีมจี เอ็น เอส ยูซี บีไอประกอบด้วยหมายเลขเก้านางสาววิภารัตน์ดาวเอื้องหมายเลขสิบห้านางสาวสุกัญญาภาวรัตน์หมายเลขสิบสอง
เหลือฝั่งละสองแต้มนะครับ
สิบสาม
นางสาวเนตรปรียาจงธรรมนักกีฬาสำรอง
เข้า
แต้มนะครับ
หมายเลขหนึ่งนางสาวอภิญญาทองภู
สิบสามต่อสิบสาม เกมเสิร์ฟของการท่าเรือนะครับ
ผู้ฝึกการทีมอาจารย์วัชรินทร์สายแก้วผู้สอน
หนองตั๋งนะครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ออกไปกลับเลยนะครับเป็นฝั่งทางทหารบกพลิกขึ้นนำนะครับ
อาจารย์พิการ อันอามัด ผู้ช่วยผู้สอนอาจารย์ชอชันอินทโกศล
สิบสี่ต่อสิบสามแต้มเดียวเกมนะครับ
คณะกรรมการผู้ตัดสินประกอบด้วย
โอ้ไม่อยากจะเชื่อนะครับมาพลิกแซงในช่วงปลายเกมนะครับ
ผู้ตัดสิน อาจารย์มูฮัมหมัดบาลีบูเบงวาลาแดผู้
ปิดเกมได้ไหมสำหรับทหารบกเพื่อลุ้นไป ต่อในเซตที่สามนะครับ
ช่วยผู้ตัดสินอาจารย์นายพจน์สายบุญเกิดผู้ตัดสินกำกับเส้นอาจารย์กวินรัตน์ศิลายา
สิบสี่
ปล่อยสมภพและอาจารย์หนึ่งฤทัยพัน
สิบสาม
แต้มสิบสี่ต่อสิบสามนะครับ
สุขทั้งสองทีมนะครับมือ
เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
คะแนนได้แต้ม
ดิวแล้วนะครับ ความห่างให้ห่างสองแต้มนะครับ ดิวจนถึงสิบเจ็ดนะครับ โอ้เหมือนเซตแรกเลยนะครับเซตแรกก็ดิวนะครับ ชนะกันสิบเจ็ดสิบหกนะครับ
ดูไม่เกินสิบเจ็ดคะแนน
เป็นฝั่งทางการท่าเรือได้เสิร์ฟนะครับ
สิบสี่เข้า
สิบสี่ต่อสิบสี่นะครับ ลูกเสิร์ฟของน้องโดขอนแก่นนะครับ ไม่ข้ามเป็นแต้มของกองทัพบกขึ้นนำเป็น
ของได้แต้ม
สิบห้า สิบสี่ นะครับ กดดันแล้วนะครับนักกีฬานะครับช่วงปลายเกม จะเกร็งๆหน่อยนะครับ
สิบห้า สิบสี่
แต้มนะครับ สิบห้า สิบสี่ ปิดเกมได้ไหมโบสุวิชาเสิร์ฟไปเกมนะครับ
ของได้แต้ม
เป็นฝั่งทางด้านกองทัพบกเอาชนะไปได้ในเซตที่สองไปลุ้นต่อกันในเซตที่สามเซตตัดสินนะครับ เอา แต้มเท่าไหร่
สิบสี่ สิบหก
แต้มสิบสี่ สิบหกนะครับขออภัยนะครับเกมสิบเจ็ดแต้มนะครับโอแอดมินก็ยังไม่ทราบกฎกติกาเท่าไหร่นะครับ แจ้งไปผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ
ของได้แต้มสิบเจ็ดสิบสี่เกม
เกมนะครับ
ลงสนามครับเปลี่ยนแดน
เป็นฝั่งทางกองทัพบกเอาชนะไปได้นะครับโดยสกอร์ สิบเจ็ดต่อสิบสี่ นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ลุ้นกันในเซตที่สามนะครับ